กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ทักทายสบายดีเด้อผู้อยู่ต่างประเทศ เอื้อยอายเนาะที่เขาเบิ่งเขาชม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ว่าไปเนาะน้องยิงน้องชาย ผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ฝั่งไทยก็ดีอยู่ทุกมองทุกบอนอยู่บ้านเฮาก็ดีเนาะที่เขาเบิ่งเขาชม ผู้ไปหาเงินหาคำ เขาส่งคลิปป้าเม้าเนาะคิดฮอดบ้าน ขอให้สุขให้มานเด้อหาเงินหาคำ สาวนกสาวเขากับบ่ทันมาเนาะ สาวนกสาวเขาไปหาทำงานตัดอ้อยเก็บมัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้มันมานเงินเด้อเนาะ คลิปนี้ป้าเม้าจะมา เว้ากับ เอฟ ซี เนาะตอบคอมเมนต์กับแมนเพิ่นคอมเมนต์มาถาม ถามว่า ลูกชายป้าดำไปไหนหมดเพิ่นว่า ลูกชายป้าดำไปไหนหมด ป้าเม้าก็คันสิตอบอยู่แน่นคอมเมนต์กับมันสิยาว ป้าเม้าก็เลยมาตอบในคลิปนี่ล่ะเนาะสิได้เว้าไล่หลุดๆไปเลย ลูกชายป้าดำทั้งหมดมีสามคน คนที่หนึ่งก็คือบ่าวกัปตันคนที่สองบ่าวสลาม คนที่สามก็คือบ่าวเทิน คนที่หนึ่งก่อนเนาะเริ่มคนที่หนึ่งก่อน คนที่หนึ่งเนี่ยอยู่กับพอดีดี ไปซอยเวียกพอดีดี ซอยเวียกกับแมน ไป เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินกับแมนเนาะเพราะว่าอยู่น้ำสาวแพงบ่มีงานเฮ็ด บ่มีงานที่เป็นเงินหั้นนะ อืมเพิ่นก็เลยไปอยู่นำพ่อน้องดีดีพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องว่าซั่นซะตอนนี้นะ แล้วก็ผู้ที่สอง ผู้ที่สองท้าวสลามนี่อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยทำการทำงานอยู่อยู่เมืองไทย ชีวิตคนเฮานี่มันบ่ปกติเด้พี่น้องเอ้ยมันผันผวนมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไปตามสิ่งแวดล้อม บัดนี้บ่าวสลามนะก็ทำงานนะก็คือป้าเมาว่าหั่นล่ะเนาะ ทำงานกับบ่โศกบ่มานไปทำอิฐนั่น เลี้ยงควายบ่ได้มีเงินมีคำดอก เจ้าของควายนั่นนะติดต่อมาแล้วฝากเงินค่ารถ ค่ารถอันมาให้แล้วก็ไปบัดนี้ก็เงินเดือนก็บ่หลาย อยู่คือในเถียงนานี่แหละอยู่ในสวนว่าซั่นแล้วก็มี คอกควายคอกหยังเลี้ยงแล้วหากินเอง หากินเองว่าซั่นโอ้ย เงินค้ำกะเงินเดือนก็น้อยเดียวแล้วบ่บ่พอสิได้หยัง ต่อมาก็ย้ายงานบัดนี้ย้ายงานออกมา ย้ายงานก็จักไปบ่อนได้แหน่ป้าเมาก็บ่จือแต่ว่า ป้าเมาจือแต่ว่าบ่อนมาก่อสร้างบัดนี้งานก่อสร้าง ถือถือโกง ถือโกงแรงงาน สามหมื่นกว่าบาทฮอดบ่ได้ บ่าวเทินนี่ตกอยู่หมื่นกว่าบาทของบ่าวเทินของบ่าวสลามนะหมื่นสามหมื่นกว่าบาท บ่ได้ถามก็บ่ได้ ก็เลยว่าโอ้ยก็อย่าซะอัน หำเอ้ยว่าซั่นทางป้าดำว่า เฮาแห่งคนต่างด้าวท้าวต่างเมืองไปอาศัยอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น สิไปถามหลายจุจิหลายจังน้อย เขาอันคิดบ่ดีแล้วแล้วแล้วพอดีมีเรื่องมีราวเกิดเหตุบ่ดีว่าซั่น ย้อนเงินสามหมื่นกว่า โกงก็โกงสำซาไผบ่ยันมีบาปมีกรรมกะ อย่าซะว่าซั่น ย้ายงานบัดนี้ ย้ายงาน จักเพิ่นเฮ็ดงานหยังแหละเดี๋ยวนี้ ป้าเมาก็ลืมซะ ย้ายงาน เท่าเทินก็ย้ายงาน เท่าสลามก่อนเนาะเท่าสลามนะ ทำงานอยู่เดียวนี้ครับจักงานหยังย้ายแล้วแต่หมองถึกโกงนะ ป้าเมาจำบ่ได้ว่ะ ส่วนเท่าเทินก็ย้ายบัดนี้ผู้ที่สามเนาะเอาผู้ที่สามก่อนเท่าสลามนะเพิ่นโทรมาอยู่เมื่อคืนโทรมาหาแม่อยู่ บัดนี้ผู้ที่สองผ่านไปผู้ที่สามบัดนี้ ผู้ที่สองอยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ประเทศไทยเท่าสลามนะ ผู้ที่สามก็เท่าเทินหากะมาวังหมาดๆนี่มาวังใหม่ๆนี่ ไปทำงานก็ถือโกงพร้อมกับอ้ายให้แล้วอยู่นำกัน พี่น้องเอ้ยหลายเถื่อบ่แม่นว่ามีแต่สำนีได้ย้ายนะย้ายไปก็บ่ บ่ซ้ำโศกบ่อีสังบางเถื่อจนบ่มีเงินซื้อข้าวกิน บบางเถื่อก็ เงินค่าเช่าห้องจังซี่ จนจนได้จนได้ฝากจนได้ฝากไปให้ก็มี แต่ว่า บ่อยากเล่าหั้นนะป้าเมาก็ เรื่องแนวมันบ่สบายใจเนาะบ่แม่นว่าปกปิดดอก บ่แม่นว่าปกปิด เอฟ ซี ดอกบางบางอย่างอ่ะ เฮาเว้าไปกะคนฟังบ่สบายใจเฮาก็บ่อยากเล่าเด้ แต่คนเฮามันก็มี เป็นบั้นเป็นตอนหั้นเนาะบาดติดขัดระบาดราบรื่น มันก็ปนกัน อันนี้ก็เพิ่นก็ ย้ายงานล่าสุดนี่เพิ่นว่า อันอันท้าวเทินนะ หัวหน้าน่ะดีเพิ่นว่าดีแต่ว่า เพิ่นหับเมาแล้วเพิ่นหยุดเพิ่นหย่านะ เพิ่นเลิกหับเมานะก็เลยบ่มีงานบัดนี้ แล้วก็มาอยู่นำ ล่าสุดมาอยู่กับท้าวแสงนี่ก็พากันขึ้นมาบ้านเจ้าเทินขึ้นมาบ้านวังบัดหมาดนี่แหละแล้วก็ ป้าเมาก็เลยใส่เวียก ให้ทาสีล้างถาดให้ ให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ให้น้าบ่าว ล้างถาดทาสีแล้วก็ น่าใส่ว่ามีประสบการณ์ก่อสร้างมา เฮ็ดได้บ่ ก่อสาบได้อยู่เพิ่นว่า มันก็เลยมาเฮ็ด มาพักสะก่อนว่ามันบ่ได้หนาได้ลังและงานได้มันก็ มันมันมีแต่ ถือเฒ่าแก่แบบว่า หลอกอันนั้นหลอกใส่ให้งานซื่อๆว่าซั่นซะ อันพอถึงพ่อผู้ดีผัดเบิดงานมันจังซั่น แบบดวงเฮามันบ่ซ้ำโศกนะ มาบัดนี้ มาบ้านเอามาตั้งหลักอยู่บ้าน จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง <coughs> แล้วก็ มาแล มีหยังก็เฮ็ดไปแหละเนาะพี่น้องกินไปอยู่กับพ่อกับแม่แหละ ลูกไส้หล่าเท่าเทิน แต่ว่ามาเว้าเท่ากับนี่ลูกชายกกแต่ว่าบ่ได้อยู่นำแม่ได้พี่น้อง อยู่เฮือนเข้า คือคือบ่าวกัปตันนี่เว้าเว้าตั้งแต่ได้มาเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง เท่ากับนี่อยู่เฮือนเข้าอยู่เฮือนแม่ใหญ่ แม่แม่ป้าเมานี่แหละ ตั้งแต่ยังน้อยพุ่นละแล้วก็บ่บ่เมื่อนเลยบ่ไปนำแม่ เพราะว่า บ่าวกับนี่เป็นลูกชายคนทำอิฐ คนโตหั่นแหละ พ่อของเท่ากับนะพ่อแท้ๆเรานะ เสียชีวิตหรือว่าตายนั่นแหละเนาะ ป้าดำก็แต่งงานใหม่บัดนี้ ก็คือลุงเพียงนี่แหละ แต่งงานใหม่ มีลูกอยู่สองคน ท้าวสลามกับท้าวเทินนั่นล่ะ เนาะ เด็ก คนคนเฮาอยู่ไสละติดหันนะเด้เท่ากับ ละติดอยู่พี่อยู่น้ำแล้วก็อยู่น้ำสาวแพงเลยวันนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์มากกับพี่น้องถ้าถ้าถ้าเกี่ยวกับครอบครัวป้าเมานี่ป้าเมาเล่าได้เด้ออันของใจคันเฮาเบิ่งไปเบิ่งไปแล้วเออของใจตัวได้ละให้ถามมาเนาะ ก็คือเพิ่นเม่นถามน้องบูมน้องบาป้าเมาก็ตอบไปโลดเนาะ ตอบความเว้าความจริงน่ะ แต่ว่าเรื่องในครอบครัวเฮาน่ะ มันเว้าได้แต่ว่าครอบครัวคนอื่นนี่ ครอบครัวคนอื่นนี่ ป้าเมาขอปฏิเสธเนาะ เป็นเป็นเป็นบางเฮือนนะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็เฮาเคยเคยพ้อมาแล้วเนาะเคยพ้อมาแล้วอ่า เวลาเฮาเว้าเขานี่ เฮาก็ต้องขออนุญาตคักแน่เฮาก็เว้าไปแม่นบ่เวลาเฮา เฮาได้ประโยชน์ให้เขาเกื้อให้เขาเกื้อประโยชน์ให้เขานี่เขาก็ยอมเขาก็ยอมให้เฮาเว้าพอถึงมันเบิดประโยชน์แล้ว เขาก็ว่าครอบครัวเขาเสียหาย นี่ก็เคยเคยพ้อมาแล้ว เขาก็ว่าครอบครัวเขาเสียหาย หรือว่า เขาก็ว่าเขานี่ อัน มีค่ามาถ่ายเขาแล้วเขามีค่าสินะ เขาบ่ได้คิดว่า เขาบ่ได้คิดว่าอันเขาเคยได้นำเฮาเขาบ่ได้คิดได้ มีแบบนี้ก็แต่ว่าป้าเม้าว่า คันครอบครัวป้าเม้าเนี่ย ถ้าว่า สนใจแหละคอมเมนต์มาเนาะป้าเม้าตอบได้ ตอบได้เนาะมันเพราะว่ามันบ่ได้มี อิหยังที่ว่าสิเป็นโทษเป็นหนี้เด้มันบ่ได้มีหยังเนาะมีแต่ชีวิตการเป็นอยู่เฮาประจำวันนี่ล่ะ อืมชีวิตเฮาการเป็นอยู่มันสิบางเทื่อมันก็ติดขัดบางเทื่อมันก็ราบรื่นเนาะ มันมันบ่มีไผสิ เพอร์เฟกต์ไปเบิดดอกพี่น้อง มันบ่มีไผสิสวยหรูดอกเนาะชีวิตนะมันก็มี มันก็มีสองหน้าแหละ เนาะ คันสิเว้าแท้ มีดีมีร้ายแหละปะปนกันไปเนาะ แล้วก็ ขอบพระคุณหลายๆเด้อคำคอมเมนต์ <laughs> ป้าเม้าตอบไปเลยเด้อขอบคุณหลายๆเนาะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเบิดสุขุเบิดสุขคนเด้อที่เขาเบิ่งเขาชมเนาะ อ่าเพิ่นเคยเม่นมาถามเนาะคือน้องบุมน้องบาน่ะป้าเม้าก็ตอบไป ตอบไปเนาะคันเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นแปลกเพิ่นข้องใจหั้นนะบ่เป็นหยังเนาะเป็นคำถามเป็นคำถามนี่ป้าเม้าตอบตอบได้แต่เป็นคำ แต่เป็นคำว่าอันแนะนำอันนั้นอันนี้ก็คันเกี่ยวกับครอบครัวป้าเม้าอีหยังหยังนี่ก็ ก็เฮ็ดเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดถ้าบ่เกินความสามารถเนาะเอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้อสบายดีสบายดี